เรื่องผีนางตะเคียน โดย รังสรรค์ ปทุมวงศ์ ต้นตะเคียนเก่าแก่ หากมีคนเคารพกราบไหว้ ก็มักจะมีวิญญาณมาสถิตอยู่ บางต้นมีวิญญาณชั้นสูง เรียกว่าเจ้าแม่ตะเคียน บางต้นมีวิญญาณชั้นต่ำ เรียกว่าผีนางตะเคียน แต่ก็น่าแปลกใจที่ต้นตะเคียนในป่าลึกถูกโค่นเป็นว่าเล่น ไม่ยักก็มีวิญญาณสิงอยู่ หรือไม่มีใครไปเซ่นไหว้ ก็เลยไม่ยอมไปสิงสถิตที่นั่นก็ไม่ทราบได้ ที่ป่าช้าแห่งนี้ก็มีต้นตะเคียนสูงใหญ่ ใบดกปกคลุมแผ่กิ่งก้านออกกว้าง คร่อมทางเดินมืดมิด เพราะขึ้นอยู่ริมทางแคบๆที่รถพอผ่านได้ หากมีรถสวนทางมา ต้องหลบเข้าป่าข้างทางคันหนึ่งจึงจะผ่านได้ แต่นานครั้งถึงจะมีรถสี่ล้อเข้ามา เนื่องจากถนนเป็นทราย ถ้าฝนตก รถก็มีหวังติดหล่ม จึงไม่มีใครกล้าขับเข้ามากันมากนัก มีแต่มอเตอร์ไซค์เท่านั้นพอผ่านได้ ถึงติดหล่มก็พอจะเข็นได้ไม่ยาก เจ้าแม่ตะเคียนต้นนี้ไม่เฮี้ยนมากนัก นานๆจึงจะออกมาอาละวาดสักครั้ง เพื่อตักเตือนกัน ผมกับบุญช่วยเป็นเพื่อนรักอยู่ในวัยหนุ่ม บุญช่วยมีนิสัยใจกล้าบ้าบิ่น ไม่เกรงกลัวอะไร ด้วยว่าร่างกายแข็งแรงบึกบึน เพราะชอบออกกำลังกาย ส่วนผมออกจะขี้ขลาด หุ่นไปทางพระเอกลิเก จึงไม่ซ่าเหมือนกับบุญช่วย เราทั้งสองมักจะไปไหนด้วยกันเสมอ ทั้งที่นิสัยไม่ตรงกัน บุญช่วยมีมอเตอร์ไซค์สีแดง ผมก็มีเป็นสีน้ำเงิน วันๆไม่ได้ทำอะไรมากนัก ถ้ามีเวลาว่าง ต้องขี่ไปเที่ยวตามบ้านเพื่อนบ้าง บ้านสาวบ้าง ก็เพลิดเพลินไปตามประสาคนไม่มีพันธะ บุญช่วยหลงรักหญิงคนหนึ่ง อย่างถอนตัวไม่ขึ้น ชื่อเจียมใจ มันชวนผมไปเป็นเพื่อนบ่อยๆ ถ้าไปกลางคืนผมไม่เต็มใจไปนักหรอก เพราะต้องขี่รถผ่านป่าช้า ถึงขี่รถเครื่องก็เถอะ มันเสียวหลังสิ้นดี ยิ่งเดือนมืดด้วยแล้วน่ากลัวมาก แต่ก็ไม่กล้าขัดใจเพื่อน เนื่องจากเคยมีบุญคุณต่อกัน ครั้งหนึ่งผมเคยถูกเพื่อนรุ่นเดียวกันรังแก บุญช่วยได้เข้ามาช่วยเหลือไว้ ไม่เช่นนั้นผมต้องเจ็บตัวแน่ไม่มากก็น้อย มันจึงเหมือนเพื่อนที่ช่วยคุ้มครองผมได้ จึงต้องเกรงใจมันมั่ง พูดถึงความเก่งกล้าบ้าบิน ผมยอมรับว่าบุญช่วยมันเก่ง ไม่เคยกลัวอะไร แม้กระทั่งผีมันก็ไม่กลัว มันว่าผีไม่มีตัวตนกลัวทำไม มันบอกกลัวอยู่อย่างเดียว กลัวสาวจะไม่รักมันเท่านั้น มันจึงต้องไปเฝ้าขอคะแนนความเห็นใจจากสาวเป็นประจำ คืนนี้มันรู้ว่าสาวเจียมใจว่างจากการงาน มันกะว่าจะนั่งคุยให้ถึงรากงอกกันที่บ้านเลยทีเดียว กินข้าวตอนเย็นเสร็จมาชวนผมไปเป็นเพื่อน ผมไม่ชอบขัดใจใครอยู่แล้ว ก็เลยไปกับมัน ยังไม่ทันมืด มันขี่รถเร่งเครื่องบึมบึม มาใกล้เหมือนท้าแข่ง ขับสวีทสวาดปาดหน้าปาดหลัง ยั่วให้ตามมันมาเร็วๆ เหมือนอยากเห็นหน้าสาวเหลือเกิน ผมยังเฉย มันเลยเร่งเครื่องเข้ามาบอก
ไปก่อนโว้ย คอยมึงตรงโน้นนะ
บอกเสร็จมันเร่งเครื่องวืด เลี้ยวไปตามทางอย่างรวดเร็วจนไม่เห็นหลัง ผมไม่สนใจว่ามันจะคอยตรงไหน ถึงบ้านสาวก็พบมันเอง ขับไปเรื่อยๆ ทางไม่ผิดกับทางเกวียน ขับช้าล้อรถก็ทำท่าจะปีนไปบนทางทราย ต้องประคับประคองให้ลงรอย มิเช่นนั้นแล้ว รถได้แฉลบเกยทรายล้มแน่ เพราะผมไม่เก่งเหมือนบุญช่วย พระอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้า ยังมีแสงสว่างมองเห็นทางอยู่ชัด ถ้ามืดแล้วผมไม่กล้าไปคนเดียว เพราะกลัวผีที่ป่าช้า อะไรไม่ว่า ถ้ารถติดลม ต้องลงมาจูงนี่สิ ผมกลัวที่สุด ตอนนี้ไม่รู้บุญช่วยไปถึงไหน หรือนั่งคุยกับแฟนมันแล้วก็ได้ ผมใจเย็นขับไปเรื่อยๆ กำลังผ่านหน้าวัด เลยไปเล็กน้อยก็เป็นป่าช้า ยังไม่ทันถึง ผมต้องเหยียบเบรกรถอย่างเต็มแรง จนรถเป๋หยุดกึก ใจเต้นไม่เป็นขบวน สายตาไปจับอยู่ที่เมรุเผาศพ เห็นอยู่แต่ไกลก็ยังต้องสะดุ้ง เพ่งมองตาแทบถลน ใจวิววิวชอบกล มองไปคล้ายบุญช่วยจอดรถที่เมรุเผาศพ ตัวมันยังนั่งคร่อมรถอยู่ แต่เท้าข้างหนึ่งยันไว้กับเมรุที่ก่ออิฐสูงขึ้นมาราวศอก หันหน้ามามองผมซะด้วย ผีหลอกผมหรือเปล่าผมชักลังเล กลัว คิดว่าถ้าเป็นบุญช่วย ทำไมต้องทำอุตริบ้าๆอย่างนี้ด้วย ผมยกมือขยี้ตาหลายครั้ง จะหันหลังกลับดีหรือไม่ ขณะที่รีรออยู่ บุญช่วยมันรู้ว่าผมขี้ขลาด จึงกวักมือให้ไปเร็วๆ ผมกลัวยืนค่อมรถเฉยอยู่ มันเห็นผมยังไม่กล้าตามไป ก็เลยติดเครื่องรถขับมาหา พอถึงผมมองว่าเป็นบุญช่วยจริงๆ จึงต่อว่ามันอย่างโมโห เฮ้ย ทำไมมึงต้องคอยที่เมรุเผาศพด้วย ที่อื่นถมเถไม่ไปคอยวะ มันหัวเราะชอบใจแถมยักไหล่อย่างคนไม่กลัวบอกให้ฟัง
<laughs> ไม่ดีเหรอวะ รู้ว่ามึงกลัวป่าช้า ก็เลยไม่ให้มาคอยที่นี่ มึงจะได้อุ่นใจหายกลัวไงล่ะ
บอกเสร็จไม่ฟังเสียง มันเร่งเครื่องพุ่งรถออกไปอย่างกับจรวด ผมได้แต่สั่นหัวขี่ตามมันไปห่างๆ มันมีเหตุผลบ้าๆของมันอยู่เรื่อย ไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืน มันไม่เคยกลัว มันเคยพูดว่าผีไม่มี ถ้ามีมันต้องพบเห็นแล้ว มันอยากลองดี หรืออยากลองของก็ไม่รู้ พลอยให้ผมตกกระไดพลอยโจรไปด้วย ผมเคยเตือนมันว่า อย่าไปยุ่งกับสิ่งไม่มีตัวตนเลย ไม่คุ้มกันหรอก ต่างคนต่างอยู่ทางใครทางมันดีกว่า มันไม่เชื่อ บอกว่าอยากรู้อยากเห็น ทำให้ผมไม่สบายใจเวลาไปกับมัน คิดว่าสักวันเจอแล้วจะรู้สึก เราขี่รถตามกันจนถึงบ้านสาว พอถึงมันก็ตั้งหน้าตั้งตาคุยกัน อย่างกับไม่พบกันมาตั้งนาน ทั้งที่เมื่อสองวันก่อนก็มา ผมไม่อยากฟังให้จิตใจปั่นป่วน เอนตัวนอนคอยมันอยู่ห่างๆ จนเผลอหลับไปนานกว่ามันจะเลิกคุยกัน เข้ามาปลุกผมก็เล่นเอาเลยเวลาเที่ยงคืนไปแล้ว มันร่ำลาแฟนเสร็จจะกลับบ้านกัน ผมขี้เกียจขี่รถ เนื่องจากยังงัวเงียอยู่ ก็เลยฝากไว้ที่บ้านสาว แล้วนั่งซ้อนท้ายบุญช่วยกลับ เพราะพรุ่งนี้มันต้องมาอีก มาเอาตอนนั้นเลยดีกว่า เราสองคนกลับบ้านกัน ไฟหน้ารถส่องสว่างจ้ามาตามทางแคบๆ ใกล้ถึงป่าช้าที่ถนนเป็นทราย ต้องพยายามให้ล้อรถลงทางเก่า ถ้าพลาดก็อาจจะจมลึก ต้องเข็นกันหน้าตั้ง หรือไม่ก็ต้องลงจูง บุญช่วยขี่รถกระแทกกระทัน เร่งเครื่องพรืด รถเฉไปเฉมาทำท่าจะล้มก็หลายครั้ง ทันใดมันเบรกรถหยุดกึกทันทีที่ป่าช้า เล่นเอาคางผมไปกระทบกับหลังมันกึกใหญ่ อุ้ย อุ้ย มึงหยุดรถทำไม ตรงนี้ป่าช้านะ กูกลัวนะโว้ย ผมมองไปรอบตัว
มึงเฉยๆ เห็นหรือเปล่าโน่นอะไร
บุญช่วยชี้มือไปที่โคนต้นตะเคียนให้ดู ผมมองตามมือมัน ไม่เห็นมีอะไร มองเห็นโล่งๆตามที่ไฟรถส่องถึง อะไรของมึง ไม่เห็นมีอะไร มึงเห็นอะไรวะ ผมถามมันอีก
มึงไม่เห็นหรือ ใครเอาโลงศพมาวางขวางถนนไว้ แล้วจะขี่รถไปได้ไงวะ
บุญช่วยชี้มือไปข้างหน้า ไหนโลง อยู่ไหน กูมองไม่เห็นเลย มึงตาฝาดมั้ง
โน่นไง มึงลืมตาดูดีๆสิ นั่งหลับอยู่ได้ สีออกขาวชัดอย่างนี้ มึงยังมองไม่เห็นอีก
บุญช่วยต่อว่าแล้วเร่งเครื่องรถให้ไฟสว่างขึ้น ผมพยายามเพ่งตามองเท่าไรก็มองไม่เห็นอะไรที่ผิดปกติ ชักสงสัยว่ามันเป็นอะไรของมัน ตาฝาดหรือเปล่าก็ไม่รู้ ทั้งเร่งเครื่องไป ตาจ้องมองอย่างไม่กระพริบ เห็นมันยังไม่ยอมไป ผมเลยกระตุ้นบอกมันอีก มึงหยุดทำไมวะ ไปสิ กูง่วงนอนจะตายชักอยู่แล้วนะ
ไปได้ไง มึงจะให้ชนโลงศพหรือ มันขวางถนนอยู่อย่างนั้น หรือจะให้กูขี่รถอ้อมป่าน้ำ ไม้จะได้ทิ่มหน้าตามึงแหก
บุญช่วยบอกแข่งกับเสียงเครื่องรถ ที่มือยังบิดคันเร่งอยู่ ยังไม่กล้าไป ผมไม่เชื่อมันเพราะมองไม่เห็น จึงลงจากท้ายรถจะขี่แทน งั้นกูขี่เอง มึงมาซ้อนท้ายก็แล้วกัน ทำใจกล้าบอกมัน บุญช่วยไม่ยอมเอามือมาดันให้ผมนั่งอยู่เหมือนเดิม ปากพูดให้ฟังอีก
มึงดูให้ดี มันกำลังจะเปิดฝาโลงออก มือดำๆโผล่ออกมาแล้ว มันจับฝาโลงเปิดออกมา ไม่ยอมหันหน้าให้เห็น ยกฝาโลงออก ก้าวขาจะออกจากโลง เอาฝาโลงไปพิงไว้ที่ต้นตะเคียนข้างทาง ดูเบาๆนะ แข็งแรงเหมือนกับผู้ชาย แต่นุ่งผ้าถุงใส่เสื้อแขนยาวเป็นผู้หญิง นี่ดูบั้นท้ายงามซะด้วย ไม่ยอมหันหน้ามาให้เห็น
ฟังมันพูดพร่ำแล้วขนลุกซู่ซ่าไปทั้งตัว มันพูดเป็นตุเป็นตะน่าจะเป็นความจริง ถ้าผมเห็นเหมือนที่มันพูดล่ะก็ มีหวังชักตาตั้งคาท้ายรถไปแล้ว
มึงระวังนั่งดีๆ มันจะยกลงหลีกทางให้เราผ่านไปกระมัง มันกำลังจะหันหน้ามาละ
บุญช่วยเตือนแล้วขยับตัวตั้งท่าเหมือนจะพุ่งรถออกไป ผมกอดมันแน่นที่ได้ฟังมันเตือนยังเห็นมันจ้องมองเขม็งอยู่พร้อมกับเร่งเครื่องเหมือนเตรียมตัวจะออกรถไปอย่างทันท่วงที
เอ้ยผีโว้ย
ทันใดพอมันเห็นหน้าชัดๆ มันแหกปากร้องออกมาลั่น แล้วเร่งเครื่องเต็มที่ หันรถกลับหลังจนล้อรถตะกุยทรายปลิวว่อน พอตั้งตัวตรงได้ มันบิดคันเร่งจนสายแทบขาด รถวิ่งเป๋ไปเป๋มาทำท่าจะเข้าป่าข้างทางเสียให้ได้ ขับกระโดดบุกทรายอย่างไม่กลัวรถพัง จนไปถึงบ้านสาวเจียมใจอีก เจียมใจนอนแล้วแต่ยังไม่ทันหลับ ได้ยินเสียงรถที่จำได้จึงเปิดหน้าต่างออกมาดู พอเห็นบุญช่วยก็คิดว่าจะมาเอารถมอเตอร์ไซค์ที่ผมฝากไว้ก็ร้องตะโกนถาม
มาเอารถเหรอพี่
เปล่า ลงมานี่ก่อนเถอะ พี่ถูกผีที่ป่าช้าหลอก
บุญช่วยบอก เธอรีบลงมาจุดตะเกียงทันที บุญช่วยเห็นแสงสว่างก็หายกลัว ขยับเข้าไปจนติดตะเกียง ผมอยากรู้ให้แน่ชัดจึงถามบุญช่วยว่า เมื่อกี้มึงเห็นจริงเหรอวะ มันมองหน้าสาวก่อน เมื่อเห็นเธอเฉยเหมือนอยากฟังจึงเล่าออกมา
คืนนี้ยอมรับว่าน่ากลัวจริงๆ ตอนแรกก็รู้ว่าเป็นผี เราไม่กลัวอยู่แล้ว อยากจะดูให้เต็มตาทีสิ จะเป็นยังไง พอตอนหลังมาหันหน้ามา โอ้ย หัวใจจะวายเสียได้ ตามันลึกโบ ใบหน้ามีแต่กระดูก แสยะยิ้มน่าเกลียด กำลังจะเดินมาหา ถ้าไม่เร่งเครื่องรถหนีมาแล้วก็ ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้น น่ากลัวจริงๆ
สาวฟังแล้วหัวเราะเบาๆก่อนแนะนำ
<laughs> ไม่เป็นไรหรอก เจ้าแม่ตะเคียนนั่นเอง มีคนเห็นบ่อยไป ท่านไม่ทำอันตรายใครหรอก อย่าไปลบหลู่ดูถูกก็แล้วกัน จุดธูปขอขมาซะ ท่านจะได้ไม่มาหลอกอีก
บุญช่วยยอมรับข้อเสนอของแฟน บอกตอนกลางวันจะไปทำ ตกลงคืนนี้บุญช่วยกับผมต้องนอนค้างที่นี่ เพราะกลัว รุ่งขึ้นตอนกลางวัน บุญช่วยกับเจียมใจไปจุดธูปขอขมากับเจ้าแม่ตะเคียน และขอให้เจ้าแม่ช่วยเหลือให้ความสะดวกเรื่องความรักของคนทั้งสองด้วย กดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้นายเต่าทอง สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ลาแล้วไม่ลาลับ จะกลับมาพบกันใหม่
ฉันมองภาพถ่ายที่เธอให้ไว้
สวัสดีครับ
เป็นภาพเตือนใจ แม้ตัวห่างไกลก็เหมือนยังอยู่ เธอถอดวิญญาณให้มาสิง